Here comes the music.
กราบที่ผมอยู่ผมว่าใช่ผมวันนี้เกม Internet Cafe นะผมหรือเกม Internet Cafe มือ Simulator อะไรจำลองการทำจำลองการทำร้านเกมนะผมเออ ซึ่งเป็นเกมคอมแต่วันนี้มันลงมาในมือถือ <laughs> ใช่ผมลงลงในมือถือนะผม ถือว่าดีแล้วแหละเออถ้าว่าแบบผมติดตามพี่ไปแล้วพี่ไปเขาเล่นเกมนี้ค่อนข้างเยอะๆซึ่งผมอยากจะเล่นตามพี่เขามากแต่ผมคอมผมมันตายหาไปแล้วแล้วก็เกมมันเสียตังค์ในคอมเนาะ แต่ในมือถือมันฟรีนะผมผมไม่รู้ว่าของของแท้เปล่านะผมแต่เห็นมันมีอยู่ใน Store ก็โหลดมานะผม แล้วมันแล้วมันน่าสนใจนะผมเออแล้วคือละทิ้งการทำสงครามหวนสู่สู่การทำร้านเกม <laughs> น่าสนใจน่าสนใจโอเคต่อไปแล้วว่าแรกนะผมมันให้เราตั้งชื่อใช่ไหมโอเค เอาชื่อเป็นทั้งว่านะ Cat พี ซี แล้วกัน โอเค Cat พี ซี นะผม <laughs> โอเคไปกันเลยเดี๋ยวสร้างห้องก็ได้ผม งั้นเดี๋ยวต่อตัดไปหลังจากที่สร้างห้องเสร็จนะผม โอเคผมมาก็อยู่กันในเกมนะผมเออ อืมภาพค่อนข้างจะอ๋อโอเคหรือว่าเขาจะทำการลดความชัดของภาพมันให้มัน อันนี้ลงเนาะก็โอเคไม่ว่าอะไรกันนอกจากเป็นเกมในคอมแล้วเขาเอามาลงลงมือถือนะ โอ้กระตุกใช้ได้แล้วเนี่ย แต่ก็โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาหิวข้าวไปหาข้าวกิน อ่าตรงนี้ใช่ไหมผมจำไม่ค่อยได้เนาะเพราะว่าผมไม่ได้รู้พี่ไปเขาเล่นเกมนี้นานนะ ไม่ใช่นี่ประตูมันทางตัน <laughs> ขอโทษนะผมขอโทษไม่เคยเล่นนะผมดูเฉพาะคนอื่นเล่นนะผม เอ้ยโย่ what's up เออใช่เลยดิเว้ยเกมที่ใช่ใช่เลยดีกว่ากินข้าวได้ แดกอะไรดิ นี่ไหม อ๋อนี่ไงโอเคมีอะไรขายบ้างมีทีวี เอ้โง่ๆกับเก้าอี้แล้วก็อะไรวะเอ้ย โอเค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 เปิดเราไปเข้าร้านเกมกันก่อน โอ้โห โว้วนี่ร้านเกมกูเหรอ <laughs> นี่ร้านเกมผมเหรอเกมอาจจะดูกระตุกกระตุกแล้วก็ขออภัยนะผมโอเค ละทิ้งการทำสงครามผมหวนสู่สู่การทำร้านเกมผม <laughs> ผมว่าเกมดูกระตุกไปนะผมตั้งค่าอะไรสักหน่อยดีไหมเนี่ย งั้นก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งค่าเกมแป๊บนึงนะผมเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมา โอเคผมมาเมื่อกี้ผมก็ไปทำการลบไฟล์ขยะเล็กน้อยๆหน่อยทำให้เกมมันอาจจะเลื่อนขึ้นนิดนึง แล้วผมก็ออกเกมเข้าใหม่มันก็เลยเป็นอย่างนี้เนาะหลอดอาหารหมดเกลี้ยงแล้วก็อย่างอีกอย่างตังผมยังหายไปอีกเพราะตอนซื้อข้าวอีกนิดหน่อย เยี่ยมเลยหายไปยี่สิบบาทฟรีๆไม่เป็นไร นั้นก็ทำให้สับมันลื่นขึ้นนิดนึงเนาะถึงปานกลางเนาะ นิดนึงอ่ะไม่ไม่ค่อยเยอะมากหน่อยคือผมออกไปลบๆขยะเล็กๆน้อยๆแล้วก็เร่ง speed เครื่องเนาะ อืมโอเคโอเคโอเค นี่เลย อืม พอแล้วพอแล้วกินนิดเดียวพอเราจะเป็นคนอ่าประหยัดเกินกันเราเพราะเราต้องใช้เงินในการทำทำร้านเกมเนอะ อย่าเพิ่งเปิดร้านเออเราทำความสะอาดกัน กดยากเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่คอม เกมแท้เปล่ารู้เหมือนกันนะผมแต่เล่นไปเถอะ <laughs> อืมผมคิดว่า สิ่งแรกที่ผมจะผมจะซื้อในร้านเกมนะผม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 ซื้อไปทางด้านของตู้เกมนะผมใช่ผมตู้เกมผลง่ายๆของตู้เกมมันค่อนข้างจะอันนี้นะผม มันโดนเบี้ยวยากนะผมคือไอ้คนคนส่วนใหญ่มันชอบเบี้ยวตังค์หรือเปล่าไม่รู้ว่าภาคนี้มันจะเบี้ยวตังค์บ่อยแต่ภาคสองมันเบี้ยวตังค์กันบ่อยนะผม ก็เลยไม่อยากจะค่อยอยากจะซื้อพวกคอมอะไรอย่างนั้นมาเยอะผมคิดว่าผมจะซื้อทางด้านของตู้เกมโง่ๆมาเล่นก่อน โอเคมาเปิดคอม เปิด อ๋อก็ตอนนี้เปิดก่อนโอเค <laughs> เฮ้ยเหมือนเกมคอมอยู่นะถึงกราฟิกมันจะดูไม่เหมือนกันเถอะ อืม <laughs> ดูแต่ละเว็บ มีร้านอาหาร อะไร ไม่ใช่ คอมด้านบนขอขอดูแต่ละเว็บกันว่าเว็บอะไรคืออะไรบ้างครับ มีร้านขาย นี่จะเป็นพวกบินนะครับ เออ ซื้อเกมอย่าเพิ่งซื้ออย่าเพิ่งซื้อ <laughs> กาชา เอ๊กาชาเหรอ กาชากันเหรอ อืมน่าสนใจดีดิ เอเว็บเนาะนี่เป็นนี้ นี่น่าจะเป็นอะไรสักอย่างผมไม่รู้มันคืออะไร บิตคอยเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะผมแต่อุดานี่คืออะไร อ๋อคะแนนร้านนะผม What the fuck is that why อ่านี่บิตคอย ดูสิราคาที่บิตคอยโอ้บิตคอยพันสี่ยัดเข้ ผมว่าผมไม่ใช่สายเล่นบิตคอยผมผมขอโทษนะผมผมไม่ใช่สายเล่นบิตคอยคือผมเล่นไม่เป็นนะบิตคอย แต่ก็ <laughs> สมัยสมัยสมัย เอ้ยโฆษณา เพราะว่าเป็นไงผมผมลืมปิดเน็ตขอแป๊บโอเคปิดเน็ตกัน สักหน่อยแล้วสักหน่อยแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ มีดลงมาแล้วมีดตรงมาแล้วมีดตรงมาทุนทุนหาทุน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  โอ้โอ้ขาดทุน บัว เวลาเวลาแต่จากนั้นก็เท่าทุนอยู่อ่าชิบหาย อ่ะมาแล้วผมเมื่อกี้โฆษณาเด้งขอโทษ โอเคโอเคมาเรามาซื้อของกันดีกว่าอย่ามาอย่าอย่ามาแต่เล่นนะผม ผมจะซื้อจะเป็นทางด้านของ ตู้เกมโง่ๆกันนะผม ตู้เกมโง่ๆตู้เกมโง่ๆอย่างไรว่าตู้เกม อ่านี่ตู้เกม ผมจะซื้อ อืม ตู้เกมนี่ผมซื้อแบบอะไรถึงตัวนี้สี่พันได้ไหม เอามาเป็นทอดทุนก่อนหน่อยเอามาซื้อแบบเป็นกำไรเงินกับเราก่อนนะ เอามาสักหนึ่งเครื่อง โอเค ซื้อมันก็โง่คือผมยังไม่เคยเล่นเกมนี้หนอมเดี๋ยวอ่ะก็ก็ต่อไปก็ เกมอะไรดี พี ซี เหรอ หรือคอนโซลดิคอนโซลไหมคอนโซลไหม คอนโซลน่าสนใจหน่อยเดี๋ยวซื้อคอนโซลเล่นดีกว่า นี่ไงคอนโซล พวก Xbox อืม จอยสติ๊ก มีคอมพิวเตอร์หน่อยเก้าอี้ มันมีโต๊ะของของพวกนั้นด้วยหน่อยเดี๋ยวค่อยหาที่แรกตอนนี้ผมซื้อตู้เกมก่อน โอเคโอเคเอามาผมจะทำการหาเงินทอดทุนไปด้วยหน่อย ผมจะผมจะไม่ซื้อทั้งหมดนะคือผมจะพยายามเล่นไปเรื่อยๆ ทำความเข้าใจกับมันเนาะเพื่อที่จะไม่ได้แบบจริงกระบงตั้งแต่วันแรกหรอกเบอร์ ตู้เกมเนาะ อือหือตู้เกม โอ้นี่หมุนได้เนาะ กด Q เพื่อหมุนเนาะไม่ครับ ไม่ใช่กด Q ครับกด <laughs> ไม่ใช่กด Q เฉยๆผมเป็นการกดอย่างนี้เลยผมตัวห้องนี้เป็นห้องตู้ตู้เกมนะผมเออ โอเค ผมว่าต้องซื้อคอมก็คอมคอมสักเครื่องไหมคอมสักเครื่องก็ได้ไหม คือผมกลัวแบบอะไรนะ เอ่อสมมติผมซื้อคอมมาใช่ไหมแล้วมันแบบแล้วมีคนเล่นคอมแล้วมันแบบ เบี้ยว <laughs> เบี้ยวเบี้ยวตังค์ไม่ยอมจ่ายผมกลัวประมาณนั้นผมขี้เกียจตามหนู เล่นเล่นยิ่งเล่นในมือถือด้วยแบบโอ้โหตามยากโคตรนะผม อ่า โต๊ะอ๋อนี่คือโต๊ะต่างๆนะผม อืม จะจำไหมว่าผมอ่านผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเป็นนะผมก็ขออภัยนะผม ส่วนเออเออจอจอยสติ๊กหรือพวกคอนโซลเดี๋ยวค่อยหาทีเล่นแล้วกันตอนเราซื้อโต๊ะคอมมากันก่อนนะ โต๊ะคอมก็โง่เอาโต๊ะโต๊ะราคาถูกกันแล้วกันเนาะแล้วก็จอ จอโอ้โห ยุคสมัยอะไร โอ้โหแม่งแม่งแม่งมันเป็นอะไรวะนะ อ่า เครื่องปิ้งไม่ใช่เครื่องปิ้งเนี่ยมันนี่ <laughs> บล็อกเลย <laughs> มันเป็นบล็อกเลยแล้วก็เอานี่กัน จอตัวนี้หน่อย ซื้อสิ เอ้ย ซื้อสิเว้ย เออได้ละ แล้วก็เมาส์เมาส์หนมจะเป็นอ่ารถรถถัง tier สิบหนมไม่ใช่หนมคนละเมาส์หนม เอาเป็นเมาส์ราคาถูกๆกันก่อนแล้วกันหนมเอาเมาส์ตัวนี้ก่อนหนมอ่านี่หนมเออคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดคีย์บอร์ด เอาเป็น โอ้เอาสามร้อยแล้วกัน <laughs> เล่นเล่นของแพงผมเล่นของแพงหูฟัง หูฟัง gaming หูฟัง gaming อ่ะความจริงมันไม่สำคัญหูฟังเนาะก็ปล่อยแล้วกันปล่อยมัน โอเค น่าจะได้ของมาหน่อยนึงละ แล้วก็เกมนี้วันนี้ถ้าจำไม่ผิดมันมีขโมยด้วยนะผม โว้มาละของ โอเค ก็ไปชีวิตจะเป็นพวกของโต๊ะคอมต่างๆเมาส์โอ้โห กล่องตั้งใหญ่เมาส์อันเท่านี้ เอาเถอะเอาเถอะเกมเกม คือมันความจริงมันก็อาจเป็นเกมเก่าแล้วแหละเพราะว่าเกมนี้ผมเห็นมันเห็นหลายคนเขาเล่นเล่นกันค่อนข้างเยอะหน่อย โอ้ของมาละ มันเก็บมันถือได้มือเดียวได้เลยประเด็น หรือว่าอะไรเยอะกันนะคือผมจำไม่ได้เหมือนกันนุ่ม น่าจะน่าจะถือได้เยอะกว่านี้แต่ผมมันต้องเปิดกระเป๋าแต่ผมเปิดกระเป๋าไม่เป็นขอโทษ ไม่เคยเล่นนะผมเห็นมันอยู่ใน Play Store แล้วก็เล่นเลยโอ้กระตุกกระตุกกระตุก เอาวางตรงนี้ ผมเห็นว่าของเราผมว่าผมอาจจะลืมเก้าอี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยซื้อแล้ว ลืมจัดร้านคอมไปกันนะผม ว้าวว้าว โอ้ยกดยากเย็นใช่ไหม อินเทอร์เน็ตคาเฟ่ ผมคงไม่เจออะไรพิสดารแบบพวกแบบของหาอะไรใช่ไหม ขอร้องเลยนะ อุ้ย ในเกมอะท้องไม่ร้องแต่แต่ในชีวิตจริงนี่ท้องร้องไปละ คือผมยังไม่ได้กินข้าวเลยนะอุ้ย โยนวางงี้ไม่ได้ต้องวางดีๆเหรอโอ้ เห็นว่าเอ้ยผมเอ้ยผมผมลืมตัวตัวคอมตัวผมผมลืมตัว พี ซี บรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขาไปซื้อหน่อย อีเล่นคอมแบบแบบไม่มี พี ซี นี่แปลกใจมากเลยนะมีแต่ ผมรู้สึกเหมือนเหมือนผมเล่นเล่นคอมโรงเรียนอะแบบเนี้ยแบบไม่ไม่ไม่มี พี ซี อะคือโรงเรียนผมมันบางเครื่องที่โรงเรียนเก่าผมมันไม่มี พี ซี คือเขาจะใช้ พี ซี ร่วมกันเนาะคือตัวคอมเดียวกันคือคอมคอมของคุณครูเออ อาจจะมี Google แบบเป็นของของแต่ละเครื่องแต่ไม่จะไม่มีแบบตัวคอม พี ซี เนาะอันนั้นนะ แป๊บผมลืมซื้อเก้าอี้กับอันนี้ก็ว่าเอ๊ะทำไมคอมมันดูน้อยๆเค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 ซื้อซื้อก็ซื้อ ผมว่าผมอาจจะโดนโดนคนดูด่าบางบางคนนะเนี่ยอย่าด่าผมนะผมขอร้องแหละผมผมยังเล่นไม่เป็นขอโทษ ผมขอเล่นตัวจริงนะผมผมเล่นยังไม่ชินขนาดนั้นคือเห็นพี่ไปเขาเล่นแล้วก็แบบโอ้ดุหนานนะดุหนาน <laughs> ดุหนาน เอาเก้าอี้อะไรดี เก้าอี้บอสไหมบอส บิ๊กแบงชายเอาบอสเอาเก้าอี้ปกติก่อนแล้วเออแล้วก็ คอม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  พี ซี พี ซี อ่านี่ไง พี ซี โอ้เอาคอมสี่พันเลยไหม เอามีเงินตั้งหมื่นหนึ่งเลยนะ เอา เอาเป็นคอมนี้ก่อนแล้วกันคอมนี้ก่อนแล้วกันนะผมแล้วค่อยซื้ออะไรแบบโหดทีหลังนะผม นี่ก็ได้เวลาเล่นขอสักหน่อยหน่อยอืม ใช่ผมได้เวลาเล่นแล้วสักหน่อยหนึ่งนะผม เออ อันนี้เป็นอาหารเนาะ ลอตเตอรี่นะผม ไฟล์อีหยังวะ why อุ้ยอุ้ยเน็ตเน็ตบินเน็ตของเขาเนาะ อือฮึ อ่านี่บิตคอย เราซื้อสักอันไหมซื้ออะไรมาเล่นดิเล่นบิตคอยตัวไหนดิเล่นตัวไหนดิ ผมว่า ตัวนี้มีโอกาสที่จะขึ้นนะผมตัวนี้นี่นี่นี่ตัวข้างในนี่เนาะ หรือเปล่า ผมคิดว่ามีโอกาสขึ้นนะหรือจากนี้ดิสองร้อย รอผมว่าผมผมผมจะรอรอรอตัวนี้ลงแล้วจะซื้อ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 ตัวนี้มานะ ผมว่าผมจะซื้อไปทางด้านตัวนี้ก่อนกันนะซื้อตัวนี้ก่อน เอาซัก เอาเขียนไม่ได้ด้วย เอาเว้ย อับลาอับลาแห่งลิงคอน กดไม่ได้เล่นบิตคอยไม่ได้ไอ้ไอ้ไอ้จ้าไอ้บิตคอยไม่ได้ขอโทษ เล่นเล่นเล่นสับก็เล่นยากนะผมคือมันไม่สามารถใช้คีย์บอร์ดอะไรกดเลขได้อะโอ้ยเสียดายบิตคอย เส้นทางรวยแล้วนะ <laughs> โอ้ยกระเต็บกระตุกเลยก็ขอโทษนะผม โทรศัพท์ผมมันก็ไม่ได้คือโทรศัพท์ผมก็ดีนะแต่มันเกมมันเป็นเกมคอมเนาะ ถึงภาพมันจะดูแบบนี้ก็เถอะแต่ มันคือเกมคอมที่ อุ้ยขอโทษครับขอโทษขอโทษ โอ้โหคอมในเกมแม่งคอมยังหรูกว่าคอมในชีวิตจริงผมสิ คอมในชีวิตจริงชีวิตจริงผมนี่ไม่ไม่ไม่ตายไปนะผมคือมันตายไปครั้งที่สองอะไรครั้งที่สองดิ คอมผมพังไปประมาณสามรอบนะผมเออ รู้ครับรู้ครับว่าหิวใจเย็นขอใจเย็น เอ๊ะเดี๋ยวละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันเขาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกันเขา ร้านเราจะเปิดกันแค่นี้ก่อนนะผมคือผมจะไม่เปิดอะไรเยอะนะ เก้าอี้น้องเก้าอี้นี่โอเคโอเค อีแล้วก็กด หมุนทางตัว อาร์ น้อง ว้าอืดแล้วกัน โอเค เปิดร้านเลยป่ะ โอ้ยขอโทษครับผมเกมมันอันนี้เกินไป โอเคเปิดร้านน้อง หาอะไรกินสักหน่อยหิวข้าว เอ้ย what's up กินข้าวหน่อยเพื่อนเอาเป็นโดนัทแล้วกัน โว้โดนัทเพิ่มเยอะเหมือนกันเนี่ยเอาไปเรื่องไป โอเค ผมว่าผมซื้อตู้เกมอีกสักตู้ไหมตู้เกมอีกสักตู้แล้วกันน้อง ร้านเกมเปิดแล้วนะผม ซื้อตู้เกมสักตู้มาแล้วกัน โอเค ละทิ้งการทำสงครามหนุ่มหัวสู้ๆคำคำร้านเกมหนุ่ม ตู้เกมถ้าจะไม่ผิดอยู่แถวนั้น อืมนี่ตัวเกม เอาตัวอะไรดี สามพันนะ โอเค เก็บตังค์ไว้ด้วยเก็บตังค์ไว้ด้วย มาคนมาแล้ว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  มาแล้วผมเขามาแล้วนะผมโอ้คนคนแรกของร้านผม แล้วอีก คนเมาใช่ไหม เขาบอกคนเมาต้องไล่จะผิดที่ไปบอก จามกระบาล จามกระบาลไปทีโอเค คนเมาอย่าไปผิดคือเขาห้ามให้ห้ามมันเข้าร้านผมจะผิดนะ โอ้ชิบโอ้มาไงของกล่องอะว้าว ว้าว อะไรพี่ไม่หนุกอะพี่ เอ้ยร้านคอมไม่นาร้านเกมไม่นาร้านเกมไม่นาเป็นเรื่องไป รู้แหละว่ามันอันนี้เอ๊ะ อุ้ยวางไม่ได้ อ๋อต้องต้องอยู่ใกล้ๆถึงจะวางได้โอ้โห โอเค พี่ทำไมพี่พี่เล่นเกมพี่ โอ้เล่นเกมเล่นเกมเล่นเกมโอ้เล่นเกมเอ้ยพูดถึงเกมลืมซื้อเกม อ่า shit here we go again ลืมซื้อเกม bro ลืมซื้อเกมมาหนึ่งมาหนึ่งพี่ใจเย็นพี่ ซื้อเกมก่อน ซื้อเกมซื้อเกมไหนวะลืม อ่านี่ไงซื้อเกม จี ที จี ที ยู หกโอเค จี ที ยู จี ที ที ยู หกไปแล้วผม เกมอีกเกมอะไรอีกเกมอะไรดีเกมอะไรดี โอ้หลายเกมนะ อืมน่าสนใจแต่ละเกม เมาหมดแม่งเลย ดูซิจะมีใครมาบ่นอีกว่าโอ้ร้าน ร้านพี่เกมน้อยเกมน้อยดูซิใครจะบ่นอีก <laughs> เฮ้ยขโมยขโมยขโมย เชี่ยขโมย ขโมยขโมยขโมยไอ้สดี้ไอ้เชนี่ขโมย ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ขโมยอะไรเนี่ย เก้าอี้ ที่จะขโมยเก้าอี้ไอ้เน่าๆนี่เหรอไม่เข้าใจขโมยทำไมเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้เน่าๆแต่ก็ดีมันก็ขี้เกียจใช้อย่างอื่น โอเคเรียบร้อย โอเคไม้โอ้อันหนึ่ง นี่ก็โอ้โหเปิดเกมทิ้งไว้ด้วย เพราะว่าค่าไฟเป็นกินบานเนี่ย พี่มาแล้วพี่พี่เข้ามาแล้วโอ้โหน่าปึ้งมาด้วย ว่าเราศึกษาวัฒนธรรมของลูกค้าเราก่อนเด้อว่าเขาเล่นอะไรกันเด้อ ดูสิเล่นเล่นอะไรพี่ โอ้ฟีฟ่าว่ะไอ้ฟีฟ่าดิไอ้เสียฟีฟ่ายัดเฮ้ยเอาว่ะ แดกน้ำไม่ต้องแดก ไม่ไม่ต้องแดกน้ำไม่ไม่ต้องแดกใช่ไหมเชฟแต่ได้เชฟนะไม่ไม่ต้องแดกโอ้ปิดร้านเดียวเอาช่างแม่งเถอะ ไม่ต้องแดกกันน้ำอ่ะไปซื้อก็เร็ว อยากกินใช่ไหมปรับราคาขึ้นแม่ง นี่ใช่ไหม ราคาขึ้นมา จะกินฮอทดอกใช่ไหมเอาไปสามสิบดอล เอานี้ สามสิบสามสิบสามอ่ะ สิบสามอ่ะ น้ำอ่ะขึ้นอีกอ่ะขึ้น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  อืมขึ้นทีเดียวพอเพราะว่าขี้เกียจขี้เกียจซื้อแล้วไปเอาไปจำหน่ายหน่อย อยากกินก็ไปซื้อด้านนอกโอเค เออ ช่างแม่งน้ำแม่งแดก โอเครีวิวร้านหน่อยโอ้บัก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  โอเครีวิวร้านค่อนข้างจะดีหน่อย ในเวลาหาทุนไหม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 หาทุนสักหน่อยหน่อยหาทุนสักหน่อย ดูสิใหญ่สิหาทุนหาทุนหาทุน มีดมีดโอ้โห โอ้โหกำไรมากเลยพี่ชาย เอาเปลี่ยนกันเปลี่ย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 นกันเปลี่ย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 น มีดมีดขอมีดขอมีดขอมีดโอ้โหปืนฉีดน้ำ อีกรอบอีกรอบรอบขอมีดอีกรอบเดียวพอละไม่ไม่เล่นละไอ้เหี้ยการพนัน ขอมีดขอมีดมีด มีด มีด เออได้อยู่เท่าทุนเท่าทุน เท่าทุนเท่าทุนโอเค ขอมีดมีดมีดขอมีดคาราบิดอะคาราบิดสีทองอะคาราบิดอะคาราบิด ขอคาราบิดได้ไหมพี่ โอ้ปืนฉีดน้ำ พี่ครับสงกรานต์ไม่ได้มีแล้วครับท่านโควิดเข้าอยู่เอาปืนฉีดน้ำมาทำกระแสอะไร โอ้โห โอ้โห วันนี้ผมติดลมขอเวลาอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว มันไม่ได้จริงๆโอ้โหปืนกล้วยโอ้โหผูกกับปืนฉีดน้ำอีก เอือ ขอละขอละกาแล้วตอนนี้คือกาแล้วเอาคาราบิดสักอันเถอะมีดมีด เออนี่แหละกำไร กำไรยัดเก้กำไรนะผมโอ้พี่ชาย โอ้พี่ชายครับได้ตังค์เยอะจังเลยพี่ชาย โอ้พี่ชายยอดพี่ยอด ผมจะเปิดร้านอย่างนี้แหละ ผมว่าผมต้อง ถ้าผิดมันมีการจ้างคนด้วยใช่ไหม อ่านี่ไง ตำรวจ security เอา security มันแล้วกัน นี่เพิ่มรีวิวร้านไม่ต้องเพิ่มก็ได้ นี่เช็คตำรวจเฉยๆซึ่งผมไม่ได้สายเช็คตำรวจอยู่แล้วผมไม่ใช่สายขุดบิตคอยน์ไงเพราะฉะนั้นตำรวจมาก็ช่างแม่ง เพราะแม่งขุดไปผมแม่งก็ขายบิตคอยน์ไม่ได้นะผมช่างแม่งเลย ใช่ไหมว่าผมถูกอันไหมถูกอันใช่ไหม อันใช่ไหม อ่ะซื้อผิดอันใช่ไหมเนี่ย อ๋อไม่ใช่ผิดอันนี้มันรีวิว น้ำก็ช่างแม่งไม่อยากแดกไปแดกที่อื่น ไปกินที่อื่นอยากกินน้ำไปกินที่อื่น โอเคผมว่าผมควรจะซื้อโต๊ะเพิ่มอีกสักโต๊ะหน่มแล้วก็จะเตรียมพร้อมทำร้านเพิ่มอีกสักผมว่าทำของอีกสักเครื่องคงจะดีเออทำของอีกสักเครื่องอาจจะดีแล้วก็เออไม่ว่าที่ผมไม่ได้อัดคลิปก็ขออภัยนะอยากผมหัวร้อนเรื่องคอมนะคือคอมผมพังเนอะ ก็ขอโทษนะผมที่ไม่ได้อัดคลิปเมื่อวานเนาะขออภัยจริงๆก็โอเคนะผมเดี๋ยวผมจะอัดเกมอันนี้ให้ผมเป็นเป็นซีเป็นซีรีส์เลยนะผมเออแบบ ละทิ้งการทำสงครามสู่การทำร้านคอมเนาะเออ ว่าผมขอทำคอมอีกสักตัวแล้วกันถึงจะทำไม่เสร็จก็ช่างแม่งนั้นทำทำไปก่อน โอเค แต่ว่าเดี๋ยวโต๊ะก็มาแล้วแต่สิ่งแรก ดูสิตัวนี้มีของ เฮ้ยคอมตัวนี้เท่าไหร่อะ สองพัน โอ้ยตังค์ไม่พอ โอ้โอ้เจ๊ครับเจ๊เจ๊เจ๊ ทีวีเจ็ดร้อยเอ้ยไม่ใช่ทีวีดิจอเจ็ดร้อย เมาส์เท่าไหร่พี่เมาส์ เมาส์เฮ้ยร้อยห้าสิบ ไม่ได้อยู่นะได้อยู่นะทีจอ เจ็ดร้อยโอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคเดี๋ยวซื้อเลยซื้อ โอเค สิ่งแรก นี่กัน อี ว่าจะกลับได้ละไอ้ก็วางแล้วหลังไว้แล้ว ตรงนี้ นี่ ของดีจริง แล้วก็ซื้อตัวจอ ตัวนี้นั่นเจ็ดร้อยเก้าสิบ ฉะชิง แล้วก็ตัวเมาส์หน่อยงงๆอันหนึ่ง ฉะชิง โอเค <laughs> ใจเย็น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  แล้วเออแล้วแล้วตอนนี้ช่องช่องผมก็ใกล้เข้าเข้าใกล้ถึงพัน sub ขึ้นทุกทีนะผมก็ ขอบคุณนะผมขอบคุณมากที่ติดตามผมมาถึงตอนนี้นะ ผมจะพยายามหาคอนเทนต์ดีๆให้นะผมจะพยายามอัดคลิปดีๆแล้วก็ ลงคลิปที่มีคุณภาพให้คนดูทุกคนนะผม นี่คอมไปเย้แล้วก็ ไม่ว่าตอนนี้จะตกกลางคืนเนาะ ไอ้โจรไอ้โจร ตบหัวทิมดูไม้ปิดบอลแม่งเลย เดี๋ยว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 ไปคุยกับพระอินทร์นะมึงเนี่ย <laughs> พระอินทร์จากบ่าวพระอิศวรเลยอ่ะ ใครคือสุดยอดพระเจ้า <laughs> เก็บเมาส์สิไอ้หนุ่ม กดยากชิบหายเลย เออโอเค ก็โอเคผมสวัสดีก็เอาให้หน่อยใน Internet Cafe อี พี หนึ่งน้องเดี๋ยว อี พี หน้าหนอม จะมาทำการทำร้านเกมให้ดีกว่านี้หน่อมเออให้มัน อลังการกว่านี้นะผมเออคือตอนนี้คอมเรายังเป็นคอมกระโปรงกระกิ๊กก๊อกหนุ่มก็ช่างแม่งแล้วกันเดี๋ยวค่อยทำใหม่หนุ่ม <laughs> แล้วก็มีตู้เกมเพิ่มอีกสองตัวตรงนี้แล้วก็ไม่ยอมเล่นแล้วไม่ยอมปิดด้วย แดกค่าไฟแล้วเราอะ โอเคผม บายครับ ปิดร้านปิดตัวปิดแล้วปิดคลิปเออนั่นแหละ